จื้อปั่นนั่นได้เด็กหน่อยๆ
กำลังมี
เอามาละเอ้ย
อันอันกับลอกนิ้วมือนั่นไว้
หัวลอกนิ้วมือแล้วใช้โชว์ที่
ล็อกจะได้ล็อกนิ้วมือ
อ้าว
จะสแกนนิ้ว
เสียกายนิ้วนั่น
สแกนนิ้วก็ใส่รหัสคือเก่าแล้ว
ใช้รหัสมันก็จื้อบ่ได้
เดี๋ยวนี้ก็สแกนนิ้วแล้ว
อืม
ชื่อรหัสใด
เปลี่ยนเลยค่ะมันจื้อได้แหละก็เปลี่ยน
เปลี่ยนตัวจังอีกก็
เออ
มันจื้อได้แหละก็เปลี่ยน
เออบ่ได้เฮ็ดหยังบัดนี้เที่ยงเรื่องโทรศัพท์บัดนี้
แต่ว่า มันมันฉลาดได้ตอนพวกคนสิปอดโคตรนั่นเด้
เพิ่นสิปอดบ่วะ
เออ
เพราะพันนี้ได้มันยังยากมาหลักเอากด
กันใช้หัวหกโตแล้วมันนั่นจื้อบ่ได้ดอก
มันมันก็ไปเบิ้งมันในตอนสิปลดนะ
อ้าวให้น้องเล่นแหน่มันสิพอเมื่อยเถอะบ่
มาโทรศัพท์ประกาศนะ
เจ้าก็อดบ่ได้พอดีบ่
เดี๋ยว
หรือว่าแนวใด
แบตก็มีอยู่นี่ค่ะว่าเล่นนิดก็มีที่ย่านจะแห้ง
แรดแล้วมันแรด มาเปลี่ยนกัน
เอาละ
โอ้นางผีไปจ้ะ
อืมได้บุ้งเลย
เอา
นั่งบุ้งเลย
อะไรจะเฮ็ดจังนะ
ฮะ เออเราสิเฮ็ดกิน
แถวนี้ก็มี
นี่ก็มี มีเวิร์ดแถวนี้นั่นแถวนั้นนั่งอยู่น้ำห่มน้ำมันนั่นมีเวิร์ด
มันไปใช่แล้วมันแล่นไปใช่แล้ว มาหาพ่อเพ่
เอามา
ไปให้เขาในเม็ดไปหักแพง
พ่อสิตีคนอยู่แล้ว เอานี่ ให้ให้ตาเสือพี่โป๊
โอ้ยมืออื่นก็ขึ้นรถแล้วไปเดียวก้อนปูนี่แหละ
มา ไอ้เอ๋ยย่างไปเอาว่ะ
ลอยเบื้องพอมึงก่อน
เอาไล่กันเอา
ไปสละเอ้ย พูดเดี๋ยวแล้วก็ให้
ทางกูตีมันบังดูเลย
ให้แม่มันตี ชักนี่ไง
กูตีนะบ่ได้เศร้าตีได้อเขานำกำเขาเลย
มึงกูช่าง นี่ไปอยู่ทำไมมึงอย่ามา
โอ้ยให้น้องเล่นแน่นาง
โทรศัพท์เจ้าคือบ่ให้มันเล่นจ้ะ
เอาให้เล่นมันบ่เล่นมันบ่อยากเล่น
มันลิ้นมาตั้งแต่เฮาควาดมันอยู่คุณได้นั่นน่ะ มันนั่นมันลิ้นผู้เดียวได้เนาะตั้งแต่โฮมเฮามาควาดมัน สุดนั่นพุ่น
ทอดน้องไห้เนาะ
อีหยังอันน่ะมัน
ลบ
ปีกเป็ด
ปีกเป็ดพี่น้องมันเด้อกินปีกเป็ด
ปีกเป็ดบ่ทอดเกลือ
ให้มันเล่นนะลุง
ปีกไปกินกับแก้ว
เอาโทรศัพท์มันดิ
เอาอะไรวะ
เอามาโทรศัพท์กูนะ
ปีงปีงบัวหามันยังมันแหงข้าวเลย ปลาปีง
แม่ตีมึงจังหน่อย
หมักย่างดีแล้ว
มันคือสิมีแนวท่ายามันแล้ว
จะปิ้งร้อยมันจะกินบ่เบิด
หัวปิ้งลายจนอิ่มพุ่นแล้วจะมาเว้าแต่ปิ้งปิ้งเดียวแล้วก็จะ โอ้โห
ทำนี้ก็พอแล้ว
เกียร์ก็บ่มีเนาะ
อย่าเฮ็ดนะก็จะ
ยันมันบ่แซ่บ
เออเจ้าเจ้าอย่ากิน
มันบ่แซ่บอยู่
คอยบ่กินดอก
เออระดับแรกคือเจ้า
แล้ว
คอยคอยบ่กิน
บ่กิน เอออย่า
ยันมันบ่แซ่บ
โอ้จังมันอีแซ่บบ่ได้มันบ่มีหยังหา
ขึ้นบนใหม่แต่ว่า
หัวมีก็แซ่บนะสำหรับข่อยแต่ข้าวจี้กินซื่อๆได้ซั่นน่ะ
จักชิ้น ป้านั่นคันกูอีปิ้งกูหมักรุดอะ
โลเท่าได้นี่
โลละร้อย
ปีกมันอย่างเดียวบ่
อืม ตำหัวชีไก่หัวข้าวโหดๆ
ถ้าว่าโลละร้อยีดีบ้านคอยแปดสิบพันกูเลยนี่
ตำโหดีๆแล้วก็ย่างหอมง้อยๆแล้วนั่นน่ะ
เออกระคักนะ
อืม
เนื้อมันลายเนาะ
ปิ้งเป็ดโอ้คักแลปิ้งเป็ด
เอามาแล้วเอ้ย แบตมันเบิดแล้วมือขึ้นบ่ได้ฉากแบต
โอ้
จากน้อยอีลอยก็ให้แล้วกูว่านี่
กูไม่อยากให้แบตมันเสื่อม
เออกูสิซื้อให้ดอกนางทานมันเบิดแบต
โอ้จะมาเว้าจะมาเว้ากันมันตายเลยยากเลยเพื่อจะซื้อให้นะ
เออกูการที่แหละ กูช่างมันไปเอาเอง
เอาให้เอื้อยเดินหาเอ้ย เป็นอะไร
มึงแพ่งแกงอยู่บ่
โทรศัพท์เขา
โทรศัพท์เขาบ่แม่นบ่
เออ เล่นกับของเขากับขึ้นเขาก่อน แน่ บ้านมันจิบอก
ฮะ เออมันแม่นของเขาของไอ้ร้อยชื่อๆมันแม่นของเขาแม่นของมันหั่นแหละ ของเขาคือคนอื่นผมมันเว้านั่น บ่หอมได้ปิ้งเป็ดนี่
สิแม่นเราหิวเขาได้ไหม
หอมแห้งอะไร
ตอนนี้ยังจะแซ่
แซ่บบ่ได้
ก็จืดจักหน่อยแล้วเนาะ
หัวมันสิเป็นหยังเนาะ
เกียร์ก็บ่มีอีเอาหยังมันบ่แซ่บ
เอาแจ่วเน่ท่าใส่ โอ้ย คือโง่แท้เด้
แจ่วน้ำผัก
เออ
แจ่วปลาเด็ก
เล่นกันเลย
เอาไว้จำกิน
น่ะ
จนตาอยู่ตาอยู่
เออ
จะนอนมันเป็นบ่า
โอ้จะแม่นจมยายอันนั้นก็ได้
เอาของมันคือบ่เฮ็ดมันลิ้นป่านนี้นะเนาะบอกล่าลิ้นแดก็คือเชา
มันเคย
มันบ่มีหมู่เด้
อืม
มันมีหมู่บ่เล่นปานใด
ส่งมันนี้
นี่
เบียกงานประเภท
ว่าก็เฮ็ดซำนั้นแล้วแล้วก็ได้
หมู่เล่นก็บอกโซลงอันนี้เห็นบ่ได้เฮ็ด